คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย ค่าของคนมิได้นับที่ทรัพย์มาก หรือนับจากตำแหน่งยศศักดิ์ศรี หรือนับจากปริญญาเอกโทตรี แต่อยู่ที่ผลงานการกระทำ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตามชาแนลอานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยก นำเสนอในหัวข้อเรื่อง จงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เพราะเวลาเท่านั้นที่จะคัดสิ่งที่ดีให้กับเรา ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สอดแทรกด้วยข้อคิดสอนใจ ที่หากว่าเราได้รับฟังแล้วได้พิจารณาตามก็จะถือว่าเป็นการดีอย่างมากครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีความซื่อสัตย์ ที่ไม่ว่าที่ไหนเขาก็ต้องการคนแบบนี้ครับ แม้กระทั่งกับความรัก ก็มีแต่คนอยากจะได้ความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกัน ฉะนั้นแล้วเราก็ลองมารับฟังไปพร้อมกันเลยครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านใด ที่ก็เป็นคนที่ดีและซื่อสัตย์อยู่แล้ว เมื่อซื่อสัตย์ได้นานพอ เวลาก็จะคัดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราครับ ก็ดังเรื่องราวของคนที่มีนามว่าซื่อสัตย์ เขาได้ถูกชายนามว่าฉลาดปล่อยไว้ที่เกาะร้างกลางทะเล นายซื่อสัตย์นี้ เขาก็พยายาม คิดหาวิธีที่จะกลับเข้าชายฝั่ง สิ่งที่ซื่อสัตย์หวังก็คือขอให้มีเรือสักลำแล่นผ่านมา เขาเฝ้าภาวนาให้มีเรือสักลำหนึ่งได้แล่นผ่านมาทางนี้ เวลาได้ล่วงเลยไประยะหนึ่ง ซื่อสัตย์เขาก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วมาแต่ไกล ซื่อสัตย์ก็รีบมองไปยังต้นเสียงนั้น และแล้วเขาก็ได้พบเข้ากับเรือลำหนึ่งที่กำลังมุ่งมายังเกาะนี้ บนเรือลำนั้นก็มีธงผืนเล็กโบกสะบัดอยู่ บนธงนั้นก็ได้เขียนคำว่าความสุข ที่แท้ก็เป็นเรือของความสุขนั่นเอง ทันใดนั้นซื่อสัตย์ก็ไม่รอช้า เขาก็ได้ร้องตะโกนเรียกเรือแห่งความสุข คุณความสุข ความสุขครับ ผมคือซื่อสัตย์ คุณความสุข โปรดได้ช่วยพาผมขึ้นฝั่งได้ไหมครับ เมื่อความสุขได้ยินดังนั้น ก็ได้พูดกับซื่อสัตย์ไปว่า ผมให้คุณขึ้นมาบนเรือไม่ได้หรอก ก็เพราะหากว่าผมพาคุณขึ้นมาด้วย คุณก็จะทำให้ผมหมดสุข คุณก็ดูสิ ผู้คนมากมายในสังคมนี้ ที่เขามีความซื่อสัตย์ ที่เขาพูดแต่ความจริง แล้วเขาก็กลับไม่มีความสุข ต้องขอโทษด้วยนะคุณซื่อสัตย์ ผมไม่อาจจะรับคุณขึ้นมาได้ เมื่อความสุขพูดเสร็จ ความสุขก็จากไป ผ่านไปอีกสักครู่หนึ่ง ก็มีเรือที่ชื่อว่าตำแหน่งได้แล่นผ่านมา ซื่อสัตย์ก็จึงตะโกนเรียกตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งครับ ผมคือซื่อสัตย์ ผมขออาศัยเรือของคุณขึ้นฝั่งได้ไหม พอเมื่อตำแหน่งเขาได้ยินดังนั้น ก็ได้รีบหันหัวเรือออกห่างไป จากนั้นก็หันมาพูดกับซื่อสัตย์ว่า ไม่ได้ไม่ได้ ซื่อสัตย์ คุณจะขึ้นมาอยู่กับผมไม่ได้ คุณรู้ไหม ตำแหน่งที่ผมได้มานั้น มันยากเย็นสักเพียงใด ก็หากว่าผมได้พาความซื่อสัตย์อย่างคุณมาอยู่ด้วย ผมก็จะต้องสูญเสียตำแหน่งไปแน่ๆ เพราะตำแหน่งที่ผมได้มานั้น ผมก็ได้มาด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ยังไงผมก็ไม่ขออยู่ร่วมกับคุณ ซื่อสัตย์ก็ได้แต่น้ำตาคลอเบ้า มองตำแหน่งที่รีบออกเรือไปอย่างสิ้นหวัง เขามีความรู้สึกสับสนในตนเองเป็นอย่างยิ่ง หรือในปัจจุบันนี้ ไม่มีใครแล้วหรือที่จะต้องการซื่อสัตย์แล้ว อยู่ๆในทันใดนั้นเอง ท่วงทำนองที่ไม่ค่อยจะเข้ากันนัก ก็ได้แว่วดังขึ้นมา และนั่นก็คือเสียงของเรือลำหนึ่ง ที่ได้บรรทุกแข่งขันเป็นจำนวนมากได้แล่นผ่านมา ซื่อสัตย์ก็จึงได้รีบตะโกนเรียก แข่งขัน แข่งขันครับ ผมขอขึ้นเรือของคุณได้ไหม แข่งขันก็จึงได้ถามกลับมา คุณเป็นใคร คุณมีประโยชน์แค่ไหนกับพวกเรา ซื่อสัตย์ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก็เพราะว่าเกรงว่าจะพลาดโอกาสอีก แต่ทว่าซื่อสัตย์ก็ยังคงเป็นซื่อสัตย์อยู่วันยังค่ำ อย่างไรเสีย เขาก็เป็นคนที่พูดความจริงอยู่เสมอ ผม ผมก็คือซื่อสัตย์ครับ ฮ่า คุณคือซื่อสัตย์ หากพวกเรามีคุณอยู่ด้วย เราจะแข่งขันเอาชนะอะไรกับใครที่ไหนได้ พูดเสร็จ แข่งขันก็หันหัวเรือจากไปอย่างรวดเร็ว และในขณะที่ซื่อสัตย์เขากำลังสิ้นหวังอย่างหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น อยู่ๆก็มีน้ำเสียงอันเมตตาดังขึ้น ว่าลูกจ๋าขึ้นเรือเถิด เมื่อซื่อสัตย์เงยหน้าขึ้น เขาก็ได้มองเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งเขาได้ยืนอยู่บนเรือลำนั้น ผู้เฒ่าคนนั้นก็ได้พูดกับซื่อสัตย์ว่า ฉันก็คือการเวลา การเวลาแนะนำตัว ทำไมจะต้องมาช่วยผมครับ ซื่อสัตย์เขาได้ถามออกไปด้วยความสงสัย ก็มีแต่การเวลาเท่านั้น ที่จะรู้ว่าซื่อสัตย์มีค่ามากเพียงใด การเวลาได้พูดออกไปด้วยรอยยิ้ม การเวลาได้เล่าให้ซื่อสัตย์ได้ฟังว่า ได้พบกับความสุข ตำแหน่ง แข่งขัน เรือทุกลำที่พูดมานั้น ในตอนนี้ก็ได้ล่มอยู่กลางทะเลหมดแล้ว ตัวของข้านั้นก็คือการเวลาในอดีต เคยเป็นทั้งความสุข ตำแหน่ง และแข่งขัน ข้าก็ได้เป็นมาหมดแล้ว และสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้ ก่อนที่จะมาเป็นการเวลานั้น ก็คือทุกสิ่งที่เคยเป็นความสุข มันก็จะหายไป ถ้าหากว่าไม่มีความซื่อสัตย์ ตำแหน่งที่ได้มา ก็เป็นตำแหน่งที่จอมปลอม การแข่งขันก็จะได้ชัยชนะที่อยู่ได้ไม่นาน ก็มักที่จะล้มเหลวไม่เป็นท่า ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราท่านทุกคน ขอจงได้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ครับ ก็เพราะว่าเวลาเท่านั้น ที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับเรา และประโยชน์ของการมีความซื่อสัตย์นั้น หนึ่ง ก็จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า และก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สอง เป็นคนที่เปิดเผย มีความจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น สาม เสริมสร้างให้ตนเองเป็นคนที่กล้าหาญ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง สี่ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ไว้ใจของผู้อื่น ห้า ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขครับ ประโยชน์ของการมีความอดทน หนึ่ง ทำให้เราเป็นคนสุขุม รอบคอบ มีสติ สอง ไม่ว่าจะเป็นงานหรือกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี สาม เสริมสร้างให้เราเป็นคนมีมานะ มีความเพียรพยายาม ในการทำงานหรือความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิต สี่ มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ห้า สอนให้เราไม่ยอมแพ้หรือท้อถอย และสุดท้ายในข้อที่หก เป็นที่รักของคนทุกคนครับ โอกาสต่อจากนี้ ก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง โรคเวรโรคกรรมมีจริงหรือไม่ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าจะถามถึงโรคเวรโรคกรรมว่าคืออะไร ในความเชื่อนั้น ก็เชื่อกันว่ามาจากผลของเวรและกรรม กรรมที่เราได้เคยทำมาในภพชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในอดีตชาติ หรือในชาติปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะท่านที่ได้เคยทำร้ายทำลายชีวิตของผู้อื่น และก็มีเจ้ากรรมนายเวรคอยตามล้างตามผลาญ ทำให้คอยเจ็บไข้ได้ป่วย ปวดตามที่ต่างๆ โรคเวรก็เป็นโรคที่มีเจ้ากรรมนายเวรเขาอาฆาตแรง โรคกรรมนั้น ก็มาจากกรรมที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นในภพไหนก็ตามครับ ก็ขอเรียนให้ได้ทราบเอาไว้ครับ ว่าคนเราทุกคนก็มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มะเร็งบางชนิด ก็เป็นหนึ่งในโรคที่มาจากกรรมพันธุ์ ก็อย่างเช่นมะเร็งเต้านม ในส่วนนี้ข้อมูลทางการแพทย์ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ ได้แต่สันนิษฐานเอาไว้ครับ ก็เมื่อไม่เจอเหตุ ก็เลยไม่รู้จะรักษาที่ต้นเหตุได้อย่างไร ซึ่งก็เป็นที่น่าเห็นใจกับบางท่านที่ไม่อาจจะเลี่ยงกรรมได้ และก็มีอาชีพที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อที่จะเลี้ยงชีวิตและครอบครัว ก็เมื่อใดที่กรรมนั้นสะสมมากพอ และมีเจ้ากรรมนายเวรมากมายมหาศาล เขาก็จะตามหนี้กรรมนั้นครับ ก็เคยเห็นมามากมายแล้ว คนที่เป็นอัมพาต ก็เพราะว่าเขาเป็นแม่ค้าที่ต้องจำใจหักขากบ จำเป็นที่จะต้องฆ่ากบเพื่อที่จะเอามาแกงขาย ก็เพราะว่าโดยมากนั้น กบที่ได้ซื้อมาก็มักจะเป็นกบเป็นที่ยังไม่ตาย ก็จึงทำให้ต้องจำใจทำ จะทิ้งก็เสียดายเงิน เงินทองมันก็หายาก หรือคนที่เชือดคอไก่ บั้นปลายท้ายชีวิต เขาก็เป็นมะเร็งที่คอ เกิดไม่มีเสียง หายใจก็ลำบาก คนที่ทำบ่อปลา ฆ่าปลาทีจำนวนมหาศาล นอกจากเป็นโรคที่ไม่รู้สาเหตุ ต้องเจ็บปวดทรมาน การค้าไม่ว่าอะไรก็เจ๊งไปหมด คนที่เคยทำแท้ง ก็ต้องปวดร้าวไปทั่วทั้งตัว เหมือนกับมีคนมาโหนตามตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ดูจะไม่รุ่งสักอย่าง เงินทองก็มีแต่ความขัดสนติดขัดมาก ก็เพราะด้วยเหตุที่ไปปิดทางคนที่จะมาเกิด ตัวเองก็เลยต้องโดนปิดทางหมด ก็ถ้าเชื่อในเรื่องของโรคเวรโรคกรรมว่ามันมีจริง แนวทางในการแก้ไขนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้เมตตาบอกเอาไว้ครับ ว่าก็มีทางคือการสร้างบุญใหม่ที่เป็นบุญบริสุทธิ์ก็จะช่วยได้ ท่านว่าให้สร้างบุญอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร และก็ตอนที่อุทิศบุญนั้น ก็ขอให้ได้ระบุเจาะจงว่า โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวร ที่มาทำให้เจ็บป่วย มาทำให้ปวดตามข้อตามเข่า ปวดคอปวดหลัง หรือตามส่วนต่างๆของร่างกาย ก็หากว่าบุญที่เราทำส่งไปนั้น เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้ และอยู่ในภพภูมิที่สามารถจะรับได้ หากว่าเขาพอใจ เขายินดีมารับบุญนั้น และก็ยอมให้อโหสิกรรม โรคร้ายต่างๆ ก็จะค่อยๆทุเลาเบาบาง ค่อยๆหายหรือคลายตัวลงได้ครับ ซึ่งจะเห็นผลได้มากเท่าไหร่นั้น ส่วนนี้ ก็อยู่ที่บุญและกรรมของเราด้วยครับ ก็ถ้าเขารับไม่ได้ เขาอยู่ในภพต้องห้าม หรือหากว่ารับได้ แต่ก็ยังไม่ให้อโหสิกรรมแก่เรา เราก็จำจะต้องเพียรพยายาม ที่จะสร้างบุญอย่าได้หยุดครับ เขาจะให้อโหสิกรรมเราหรือไม่นั้น มันก็อยู่ที่เขาคนเดียว ลูกหนี้ไม่มีสิทธิ์ยกหนี้ให้กับตนเองครับ มันก็อยู่ที่เจ้าหนี้ฝ่ายเดียว ก็ถึงแม้ว่าเวรนั้นจะระงับ แต่กรรมที่ทำกับเขา มันก็ต้องออกผล ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก จะส่งผลแค่ไหนนั้น มันก็อยู่ที่บุญของเราเองครับ ว่าจะมีพละกำลังของบุญมากกว่า หรือน้อยกว่า ในเวลาที่กรรมที่ไม่ดีมันมาส่งผล ก็ถ้าหากว่าไม่เชื่อ ก็ไม่เป็นอะไรครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่า เป็นนิทานก็ได้ แต่ก็ต้องขอเรียนกับทุกท่าน ขออนุญาตบอกกันเอาไว้สักอย่างครับ ว่าบนโลกใบนี้ สิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้น มันก็ไม่มีคำว่าบังเอิญ หรือเกิดขึ้นมาลอยๆ มันก็จะต้องมีเหตุ ต้องมีปัจจัยสนับสนุนให้เกิด และก็ต้องมีผลออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดทั้งนั้นครับ หลายเรื่องในโลกนี้ มันก็เกินความเข้าใจของคนธรรมดา หลายคนเมื่อได้พบกับเรื่องราวมากมายจากกรรม มันก็เป็นเรื่องเฉพาะตน รู้และสัมผัสได้เฉพาะตน แต่ก็กล้าที่จะยืนยันได้ว่า บุญนั้นสามารถที่จะแก้ไขเรื่องโรคเวรโรคกรรมได้ บุญนั้นเป็นที่พึ่งได้จริง และก็ไม่มีใครที่จะใหญ่เกินกรรมอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ชีวิตเราจะดีหรือร้าย อยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเก็บอะไรไว้ ท่านผู้ฟังครับ ทุกคนที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานั้น แต่ละคนก็ล้วนทิ้งบางอย่างเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นดีหรือร้าย ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเก็บอะไรไว้ครับ เราเดินผ่านคนแปลกหน้ามากมายในชีวิต แต่ทว่าเราก็ได้เลือกเฉพาะบางคนเท่านั้น ให้เข้ามาใกล้ชิดในชีวิตของเรา กับบางคนนั้น เราก็ได้ยกระดับเขาให้เป็นคนรู้จัก เลื่อนขั้นให้เป็นเพื่อน ไปจนถึงเป็นเพื่อนสนิท หรือกับบางคนที่ก็อยากจะให้เขามาเป็นเพื่อนคู่คิด เป็นคู่รัก คู่ชีวิต แต่ทว่ามันก็ไม่ใช่กับทุกความสัมพันธ์ที่จะสมหวังดังใจเราต้องการ บางคนนั้น เขาก็แค่ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป ผ่านมาให้เราแค่ได้ชอบ ผ่านมาแค่ให้เราได้รัก ผ่านมาให้เราได้ตระหนัก ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ มันก็ไม่มีใครหรืออะไรเลยครับ ที่จะมีความแน่นอน เราก็อาจจะนับจำนวนคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา และก็จากไปได้ เราอาจจะจำได้ว่า เราเคยรู้สึกอย่างไร เราอาจจะเสียใจที่ความรู้สึกนั้นมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เราที่ไม่เปลี่ยนไป หรือไม่ก็เขาที่ไม่เหมือนเดิม คนงานเหมืองที่ได้ร่อนเศษดินเศษหินออก ก็เพื่อที่จะเก็บไว้แต่ทองคำและเพชรพลอย อวนที่ใช้ลากปลาติดขยะมากมายที่ล่องลอยอยู่ในทะเล ชาวประมงก็เก็บแต่ปลาและก็ทิ้งขยะไป มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเป็นคนเลือกเก็บอะไรเอาไว้ และเลือกที่จะทิ้งอะไรไปครับ แท้จริงแล้วในทุกๆสิ่งนั้น มันก็มีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่เสมอครับ ทุกๆคนที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่มีจุดประสงค์ที่ถูกส่งมา ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาได้ทิ้งอะไรดีๆไว้ในชีวิตของเราบ้าง มิตรภาพ บทเรียน ความเข้มแข็ง ความเข้าใจ ความอดทน ความรอบคอบ หรืออะไรต่อมิอะไรอื่นๆ หรือแม้แต่รอยแผลที่เขาได้ทิ้งไว้ ก็มีเพื่อที่จะเป็นการเตือนใจเราครับ ว่าเราก็ยังคงมีชีวิตอยู่ได้ต่อไป ย้ำเตือนว่าเรายังไม่ตาย และยังมีลมหายใจอยู่ แม้บางคนนั้นที่เขาก็อาจจะจากเราไปในแบบที่เราไม่ได้หวังไว้ในอีกแบบหนึ่ง ก็ถ้าเราคิดได้ เราก็จะไม่เสียใจเลยครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยเยยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ